หินปริศนา สโตนเฮนจ์ ใครสร้างและทำไม คุณเคยได้ยินชื่อ สโตนเฮนจ์ ไหม มันคือหนึ่งในสิ่งก่อสร้างลึกลับที่สุดในโลก ตั้งอยู่กลางทุ่งกว้างในเมืองซอลส์เบอรี ประเทศอังกฤษ เป็นวงหินยักษ์เรียงเป็นวงกลมที่มีอายุเก่าแก่กว่า สี่พัน ถึง ห้าพัน ปี สโตนเฮนจ์ ถูกสร้างขึ้นโดยคนในยุคหินใหม่ แต่สิ่งที่ทำให้มันน่าทึ่งก็คือ ก้อนหินบางก้อนมีน้ำหนักมากกว่า ยี่สิบห้า ตัน และถูกลากมาจากที่ไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร ซึ่งในสมัยนั้นยังไม่มีเครื่องจักร ไม่มีรถบรรทุก แล้วพวกเขาทำได้อย่างไร นักโบราณคดีเชื่อว่า ผู้คนในยุคนั้นใช้เทคนิคง่ายๆ แต่ชาญฉลาด พวกเขาน่าจะใช้ท่อนไม้เป็นลูกกลิ้ง หรือสร้างรางไม้เพื่อกลิ้งหินยักษ์ บางทฤษฎีบอกว่าใช้แพไม้ลอยตามแม่น้ำเพื่อลดแรงลาก ก่อนจะใช้เชือกและแรงคน ดึงหินขึ้นเนินแล้วตั้งให้ตรง แต่คำถามสำคัญคือ ทำไมต้องสร้าง สโตนเฮนจ์ จุดประสงค์ของมันยังคงเป็นปริศนาจนถึงวันนี้ มีหลายทฤษฎีที่น่าสนใจ เช่น ปฏิทินดาราศาสตร์ เพราะการจัดเรียงของหินตรงกับจุดพระอาทิตย์ขึ้นและตกในวันคริสต์มายันและเหมายัน แสดงว่าผู้สร้างอาจใช้มันเพื่อบอกฤดูกาล ใช้กำหนดวันเพาะปลูกและเก็บเกี่ยว สอง สถานที่ประกอบพิธีกรรม มีการค้นพบโครงกระดูกและซากสัตว์จำนวนมากรอบสโตนเฮนจ์ แสดงว่ามันอาจเป็นสถานที่ทำพิธีศพ หรือประกอบพิธีกรรมสำคัญของชุมชน สาม ศูนย์รวมทางสังคม บางนักวิชาการเชื่อว่า สโตนเฮนจ์ เป็นเหมือนแลนด์มาร์ค ที่ทำให้ผู้คนจากหลายพื้นที่เดินทางมารวมตัวกัน แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและความรู้ สี่ ทฤษฎีลึกลับ บางคนเชื่อว่า สโตนเฮนจ์ เกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาว เพราะความแม่นยำในการจัดเรียงหิน และน้ำหนักมหาศาลที่ยากจะเคลื่อนย้าย แต่ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยัน ทุกวันนี้ สโตนเฮนจ์ กลายเป็นมรดกโลกของยูเนสโก และยังคงดึงดูดนักท่องเที่ยว นักโบราณคดี และนักวิจัยจากทั่วโลกให้มาค้นหาคำตอบ ไม่ว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงจะเป็นอะไร สโตนเฮนจ์ คือหลักฐานว่ามนุษย์โบราณมีความรู้และความร่วมมือกันที่น่าทึ่งจนสร้างสิ่งที่ยังทำให้เราประหลาดใจได้จนถึงทุกวันนี้ และถ้าคุณชอบเรื่องราวปริศนาและประวัติศาสตร์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป